ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่
.com
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
คะถามถึงสถานะกับพี่โดมก่อนเลยอ่ะตกลงตอนนี้เป็นยังไงคะ
ก็คือก็ไม่ได้คบกันแล้วค่ะค่ะ
นี่คือเลิกครั้งนี้เสียใจแค่ไหนเอ่ย
หมายถึงหนูอะค่ะ ก็คือก็ทำใจทำใจได้อะค่ะใช่
ปัญหาเกิดจากอะไรคะสำหรับครั้งนี้
คือไม่ได้มีปัญหาเจาะจงอะค่ะ คือเหมือนว่าเราก็พยายามเต็มที่ทั้งคู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วมันก็ยังประคับประคองกันไปแบบไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับมือที่สามใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แสดงว่ามีการปรับจูนกันก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่จะแบบเลิกรา
ค่ะ
ปรับนานไหมครับ ใช้ระยะเวลาตรงนี้นานไหม
เออจริงๆเราไม่ได้ระบุอะค่ะว่าจะปรับเรื่องอะไร แต่ว่าพอมันมาถึงเวลาที่เรารู้สึกว่า อืมมันมันมันคงไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเราก็หยุดความสัมพันธ์
ปัญหามันมีเรื้อรังมาเรื่อยๆเลย
เออก็ไม่รู้จะเรียกเรื้อรังหรือเปล่าค่ะมันก็มีปัญหาค่ะเป็นธรรมดาของคู่รักอะค่ะ
ห่างกันได้นานแค่ไหนนะคะเลิกที่ที่ใช้คำว่าเลิกกันนี่นานแค่ไหน
เออน่าจะก่อนสงกรานต์แป๊บนึงอะค่ะ
หลายคนมองว่าเหมือนความสัมพันธ์ครั้งนี้เราจบไม่สวยจากที่พี่โดมออกมาสัมภาษณ์
เหมือนแต่ละคนก็ขึ้นไอจีเหมือนแบบ
น้อย
ค่ะ ก็จริงๆไม่ตอนที่ตอนที่เลิกกันไม่ไม่ได้จบไม่สวยอะค่ะก็ยังคุยกันอยู่
ตอนนี้นะคะเหมือนแบบว่าแต่ละคนต่างฝ่ายก็ขึ้นไอจีเมื่อเช้าพี่โดมก็ขึ้นเราก็ขึ้น
ต่างคนต่างอยู่อะค่ะตอนนี้ค่ะ
บางข้อความอะค่ะมันจะดูเหมือนแบบแรงเขาก็มองแบบว่าเป็นพี่โดมหรือเปล่า
เออค่ะก็เรื่อง Instagram ค่ะเมื่อกี้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยเออก่อนที่เลิกกับพี่โดมเนี่ยหนูก็จะลงพวกคำคมอะไรเงี้ยตลอดซึ่งเวลาที่หนูลงอะไรดราม่าหรือมีความสุขธรรมะอะไรเงี้ยบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าหนูจะแบบไปพาดพิงถึงใครโดยเฉพาะแต่บางครั้งมันอาจจะเป็นความที่แบบหนูเหนื่อยแล้วบางครั้งหนูเห็นข้อความพวกนี้มันทำให้หนูฮึดสู้มันทำให้หนูปลงได้หนูก็อยากเอามาแชร์เผื่อคนอื่นแบบที่ประสบปัญหาเหมือนกันอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกสู้อะไรเงี้ย
แต่มีข้อความหนึ่งเหมือนแบบว่าคิดว่าจะดีแต่ว่าเหมือนแบบที่แท้ก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยคนก็เลยมองว่าอ่ะพี่โดมหรือเปล่า
คิดว่าจะดีแต่อันอันอันนั้นไม่มีอันนั้นไม่มีนะคะ
เหมือนอะไรนะอะไรเจอคนอะไรคิดว่าจะดีก็ไม่ดีอะไรสักอย่าง
เออประมาณ
ไม่ไม่มีนะมีว่าจะดี
ล่าสุดข้อความดีชั่วอยู่ที่ตัวทำอะไรประมาณเนี้ยค่ะอะไร
อันนั้นไม่ไม่น่าใช่หนูเขียนนะคะ
ข้อความนี้
อ่างั้นทำทำเรื่องเชียงใหม่
อาถาม เออ
ค่ะ
เหมือนเหมือนเรายังเหมือนกับเสียใจขึ้นข้อความนี้เพราะว่าเหตุการณ์จากเชียงใหม่ด้วยหรือเปล่า
เชียงใหม่เหตุการณ์
ที่มีข่าวออกมาว่าพี่โดมแบบไปคั่วผู้หญิงอะไร
ที่เขาว่าพี่โดมไปกับสาว
อ๋อคือจริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนูแล้วอะค่ะ
เงี้ย
อืมคือมี
อืม
อืมมัน
คนออกมาว่า ผู้หญิงคนนั้นก็คือเหมือนแบบว่าใหม่ดาวิกาบินไปหาพี่โดมที่เชียงใหม่
อืม อ๋อไม่ไม่ทราบค่ะ
เออแล้วก็ยังมีเด็กในสังกัดของเขาด้วยอะไร
น้องในสังกัดด้วย
<chuckles>
เงี้ย
อันนี้ไปถามพี่โดมดีกว่าค่ะ
เรื่องพวกนี้มันทำให้บั่นทอนความรู้สึกเราแย่ลงไปกว่าเดิม
อืม
คือจริงๆหนูไม่ได้เป็นคนฟังความจากใครอะไรเงี้ยแล้วค่ะใช่
อืมตอนคบกันนี้เขาแบบว่ามีกิ๊กกักกับเด็กในสังกัดเขาเองไหมคะ
อืมไม่ทราบนะคะไม่เห็นค่ะ
อืมเป็นเรื่องเกี่ยวกับมือที่สามไหมเอ่ยกับการเลิกราครั้งนี้
เหมือนหลังจากเหตุ
เออบอกแล้วค่ะว่ามันไม่ได้แบบเจาะจงเรื่องมือที่สามอะไรเงี้ยมัน
แสดงว่าอาจจะมีอาจจะมีเขา
หลายหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยมากกว่า
อืมแต่มีคนเข้ามาหาพี่โดมจริงใช่ไหมคะ
คือระดับพี่โดมมีผู้หญิงเข้ามาหาตลอดอยู่แล้วค่ะใช่ก็เขาทำได้แค่นี้หนูก็ happy แล้วค่ะ
อืมเกี่ยวกับใหม่ดาวิกาด้วยเปล่าหรือเปล่าเอ่ย
ไม่เกี่ยวค่ะ
อืม
หลังจากที่มีเหตุ
มีผู้หญิงเข้ามาหาแบบนี้เป็นส่วนหนึ่งในการตัดทอนบั่นทอนความรู้สึกหรือเปล่าเอ่ยตอนคบกัน
ไม่นะคะคืออย่างที่บอกผู้หญิงเข้าหาเป็นเรื่องปกติแล้วเพราะฉะนั้นตอนแรกเราก็ก็ชินแล้วค่ะ
แล้วเราแล้วเราทำยังไงคะเพราะช่วงที่แบบว่ามีมาเยอะๆเรามี
หลัง มีข่าวเออ
อืม
คุยกันไหมมีแบบบอกพี่โดมไหมคะว่าเออกันไม่ไหวแล้ว
มาเยอะๆสู่เรา
หมายถึงข่าวอะไรอะคะ
เหมือนเวลามีข่าวผู้หญิงมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีพูด
หมายถึงเวลามีสาว
ตอนแต่ตอนคบกันเหมือนไม่ไม่ไม่ได้มีข่าวผู้หญิงป่ะคะ
คุยกับพี่โดม อืมแต่พอหลังจากที่เราลดสถานะแล้วพี่โดมก็ยังขึ้นเลยบอกว่าอย่าฟังความข้างเดียวถ้ารักผมจริงอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเกี่ยวกับเราไหม
เหมือนเหมือนไม่ได้มีนะ อันนี้ไม่รู้แล้วค่ะ
ตอนนี้ยัง follow ไอ จี กันอยู่ไหมคะ
เออหนูไม่ได้ follow ค่ะ
ก็คือเรา unfollow ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อืมพักหนึ่งแล้วอะค่ะจริงแต่จริงๆไม่ได้
เห็นแล้วกลัวคิดถึงหรือว่าอะไรเลย
ค่ะก็ก็ใช่ค่ะก็คือเราก็อยากให้แบบทำใจได้ก่อนอะไรเงี้ย
ๆกระจังคะก็ถือว่าครั้งนี้มันแบบครั้งที่สองแล้ว
ค่ะ
ครั้งที่สามมันจะมีโอกาสกลับมาแบบ
โอกาสการคืนดี
คืนดีเออ
ในโอกาสการ
เออ
ไม่ค่ะไม่ค่ะคือหนูเคลียร์แบบเคลียร์
คืนดีใหม่ไหม
หลังจากนั้นเราได้พูดคุยอะไรกับพี่โดมอีกไหมหลังจากที่เลิกลา
แล้วค่ะ ก็มีพูดคุยบ้างค่ะ
อืมมีกระแสข่าวมาว่าเหมือนแบบว่าเราก็แบบ
พี่เขามีมางอไหมคะ
hurt หนักจนจะไปเรียนต่อต่างประเทศแล้ว
อ๋อไม่ได้ไม่ได้แบบ hurt เพื่อไปไปเรียนเพราะ hurt อะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะเพื่อตัวเองเพื่ออนาคตค่ะ
อืม
อ๋อแต่ก็ไปเรียน
เพราะว่า ใช่แต่ตอนแรกอยู่แล้วก็บอกอยู่แล้วว่าเออปีสุดท้ายหรือว่าจะไปเรียนโทที่ต่างประเทศก็เคยบอกไว้อยู่แล้วค่ะ
อืมตอนนี้เปิดใจรับใครหรือยังเอ่ย
ก็ไม่ได้ปิดนะคะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเปิดว่าจะต้องแสวงหาอะไรอย่างงี้ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
ยืนยันว่าถ้าเกิดพี่เขามาตามง้อเลยจะไม่มี return
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีค่ะเคลียร์ค่ะอืม
อืมคุณแม่ว่าไงบ้างคะสำหรับครั้งนี้ให้กำลังใจยังไงบ้าง
คุณแม่ คุณแม่ไม่ไม่พูดอะไรค่ะ
อืม
ค่ะ
เหมือนเราเข็ดกับพี่โดมมาก
<laughs> เหมือนไม่ไม่ได้เข็ดหรอกค่ะก็ ก็เอาเป็นว่าเราเคลียร์แล้วอะค่ะคือเรา เรารู้เห็นทุกอย่างอะค่ะค่ะ
อืมเขามีมาง้อไหมคะหลังจากที่แบบว่าก่อนหน้าสงกรานต์อะไรเงี้ยที่เกิดเป็นสงกรานต์
ก
มีมาง้อบ้างไหม็เอ่ยหรือว่าไม่
ตอนที่เลิกกันเขาก็โอเคนะคะค่ะใช่เขา
อืมอืมอืม
เหรอ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาก็อีกวันหนึ่งเขาก็บอกเขา happy ดีอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ พอเขามีข่าวกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเขามีมาบอกเราไหมว่าเออข่าวมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
พยายามอธิบาย
ไม่มีค่ะเพราะว่าเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราแล้วอะค่ะใช่
แสดงว่าตอนนี้คือไม่มีการติดต่อพูดคุยไลน์ไม่โทรไม่อะไรแล้ว
ไม่มีค่ะ
อืม
เหมือนเราปิดไม่รับแบบว่าข่าวพี่โดมด้วยหรือเปล่า
ปิดไม่รับข่าวหมายถึงยังไงเอ่ย
อืมไม่ไม่ไม่รับเกี่ยวกับข่าวพี่โดมที่แบบกับผู้หญิง
ไม่อยากรับรู้เรื่องของเขาแล้ว
ไม่รับไม่อยากรับรู้เรื่องของพี่โดมหรือเปล่า
อ๋อไม่อยากรู้ก็จริงๆก็ไม่อยากรู้นะ <laughs> ไม่ใช่เรื่องของเราแล้วอะ
อืม
เขาพยายามติดต่อเรากลับมาบ้างไหมคะ
อืม พยายามติดต่อไหมไม่นะคะแต่มีคุยกับเพื่อนเราอะไรเงี้ย
อ๋อคือเหมือนเขาจะง้อเราหรือเปล่าเหมือนคุยกับ
อืม
ไม่ค่ะไม่ค่ะก็แค่เหมือนคุยปกติ
เพื่อนเรา
เหมือนถ้าวันนี้เขาเหมือนอาจจะเปิดตัวผู้หญิงคนใหม่เราโอเคไหมคะ
รับได้ไหมครับตอนนี้
โอ้ยรับได้ค่ะ <laughs> รับได้ตั้งแต่ตอนบอกเลิกแล้วค่ะ
เรียกว่าสภาพจิตใจ อ๋อแล้วสภาพจิตใจของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เข้มแข็งหรือยังเอ่ย
เข้มแข็งค่ะเพราะว่าไม่ได้ฟูมฟายอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
ทางครอบครัวรู้เรื่องตลอดใช่ไหมครับตรงนี้
รู้เรื่องค่ะ
อืม
โอเคไหม
พอหลังพอพอหลังโสดแล้วหนุ่มๆเข้าหาเราเยอะไหมคะตอนนี้มีไหม
<laughs> ยังไม่มีค่ะเรื่อยๆ
จริงเหรอ
อืมเหมือนผอมลงด้วย
เออ
<laughs>
ผอมลงกิโล
เรา
เออ
ไม่ได้ชั่งน้ำหนักค่ะ
นี่เราแบบเหมือนเราตรอมใจแล้วน้ำหนักมันลงหรือเปล่า
ไม่ค่ะนี่หนูกินเยอะกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ <laughs> หนูก็งงทำไมมีแต่คนทักหนูผอมลง
อืมกับช่วงนี้ที่มีคนมีข่าวกับพี่โดมไม่ว่าจะเป็นพี่ใหม่หรือเด็กในสังกัดอย่างนี้เราสามารถคุยกันได้ใช่ไหมครับ
เด็กในสังกัดหมายถึงไงคุยกับ
เราคุยกับคนที่เป็นข่าวได้ใช่ไหม
อ่าที่มีผู้หญิงที่มีข่าวกับพี่โดมอยู่ช่วงนี้เนี่ย
อ๋อก็
ชอบเอยอะไรเอ่ย
ไม่ชอบอะค่ะก็ไม่ได้คุยกันค่ะค่ะ
อืม
เรารู้จักเขาไหมคะ
รู้จักค่ะ
อ๋อก็รู้จักกันพอสนิทไหมหรือว่า
อืม
ไม่สนิทค่ะแต่ก็เจอกันตลอดอะค่ะค่ะ
มันมีโอกาสที่จะเป็นไปใน
ตอน
ค่ะ
แนวนั้นจริงไหม
<laughs> นี่ไม่ไม่รู้ค่ะนี่ต้อง
เป็นไปได้ไหม
มีถามกับเขาไหมมีคุยกับ
นี่ต้องถามต้องถามพี่โดมค่ะ
ช่วงที่คบกันเขาแบบแอบมีแบบมีพิรุธหรือว่าอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ไม่ใช่เรื่องของหนูแล้วอะค่ะค่ะ
โอเคไหม
โอเค
อืมโอ
โอเ
เนาะ
เคอ่ะอินเสิร์ต
ค
นิดนึง
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว